สวัสดีค่ะ สวัสดี ลูกค้าทางเพจของ กระต่าย MG ป้ายแดงนะคะ วันนี้นะคะกระต่ายจะพามาชมรถไฟฟ้า 100% นะคะ เป็นรถ EP นั่นเองค่ะ จะเป็นตัวข้างหลังนี้เลยนะคะ ที่วันนี้กระต่ายจะมาแจ้งนะคะ ตัวนี้เราจะเป็นรถทดลองขับค่ะ ก็เลขไมล์ก็จะอยู่ประมาณที่ 3,000 กว่าๆนะคะ เราจะขายตัวนี้เลยค่ะ มี ตัวเดียวนะคะ เป็นรถทดลองขับรถระดับผู้บริหารเลยนะคะ ที่ทางเพจหลักของเรานะคะ โปรโมทอยู่ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจนะคะ รถไฟฟ้า 100% แล้วก็ส่วนลดพิเศษนะคะสำหรับ EP ทักเข้ามาหากระต่ายได้เลยนะคะ ทางช่องทางแชทหรือทางช่องทางไลน์นะคะ หรือถ้าต่ายตอบช้านะคะ โทรหากระต่ายได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0842239422 นะคะ ก็วันนี้เราอยู่ที่ โรงซ่อมของเรานะคะเดี๋ยวหมุนให้ดู ตรงนี้นะคะเป็นโรงซ่อมของเราหลังโรงซ่อมของเรานะคะ ด้านหลังที่อยู่ด้านหลังกระต่ายตรงนี้จะเป็นห้องรับรองนะคะ ขณะที่ซ่อมเราก็จะมอง ดูรถเราไปด้วยนะคะ วันนี้นะคะมาแจ้งแคมเปญของเจ้าตัว EP แต่ก่อนที่เราจะมาแจ้งนะคะ เดี๋ยวเราพาไปชมตัวรถกันก่อนนะคะ ว่าเป็นยังไง นี่นะคะเป็น EP รถไฟฟ้า 100% ค่ะ ออกแนวเป็นรถเก๋งนะคะ จะไม่ใช่ตัว Plug-in Hybrid ที่เป็นใช้รถไฟฟ้าแล้วก็น้ำมันนะคะ EP นะคะ ก็ตัวนี้วิ่งได้ 163 แรงม้านะคะ 260 แรงบิดค่ะ ตัวไฟหน้านะคะก็จะเป็นแบบโปรเจคเตอร์ค่ะ เดี๋ยวจะลองกดให้ดูนะคะ กดขึ้นมา มันก็จะมีไฟ นะคะ ไฟ Daytime Running ให้นะคะ ส่องสว่างเวลากลางวันตัวนี้มันจะติดให้อัตโนมัติเลยนะคะ แต่ว่าไฟตัดหมอกจะไม่มีให้ค่ะ แต่เราจะมีโครเมียมตรงไฟตัดหมอกแบบนี้นะคะ แล้วก็กระจังหน้านะคะ กระจังหน้าจะเป็นแบบโครเมียมค่ะ พร้อมสลับกับสีดำนะคะ Piano Black นั่นเอง ตรงกลางนะคะ สังเกตว่าจะมี ช่องรอยตรงนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ แป๊บนึงค่ะ พอดีรถมันล็อกตะกี้รถมันล็อกนะคะ ต้องขอโทษที กล้องก็โฟกัสไม่ได้แต่ถ่ายคนเดียวอาจจะลำบากนิดนึง มันจะเป็นตัว ที่ กดแล้วเปิดออกมานะคะ จะเป็นตัว ชาร์จนั่นเองค่ะ จะเป็น ชาร์จไฟปกตินะคะ ตัวคลิกชาร์จนะคะ ก็ จะชาร์จที่ตรงด้านหน้าค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะที่เราเห็นนะคะ ตัวนี้จะเป็น ตัวที่เราแถมไปให้ลูกค้านะคะ แล้วก็ฟรีให้พร้อมค่าติดตั้งนะคะ วิศวกรนะคะ ก็จะไป ตรวจเช็คก่อนติดตั้งให้คุณลูกค้านะคะ ถ้าซื้อรถไฟฟ้าไป นี่ค่ะ เราจะมีบริการนะคะให้ฟรีเลย สำหรับลายล้อแม็กนะคะ จะเป็นลายโครเมียมค่ะ ไม่ทราบเห็นไหมคะ บางที กระต่ายอยู่ ตรงนี้บางทีมันไม่โฟกัส ถ้าไม่โฟกัสยังไงแจ้งได้นะคะ แม็กก็จะเป็นแม็ก16นะคะ เป็นลายโครเมียมค่ะ กระจกมองข้างนะคะ ก็จะเป็น ไฟเลี้ยวด้านข้างด้วย กล้องไม่โฟกัสลูกค้าแจ้งได้นะคะณตอนนี้ กุญแจนะคะ จะเป็นกุญแจรีโมทค่ะ จะเป็นทรงแบบนี้เลยนะคะ วันนี้น่าจะแสงไม่พอนะคะ กล้องไม่ค่อยโฟกัส ภายในนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ อาจจะมีเสียงรบกวนนะคะ นิดนึงเพราะว่า ด้านหลังจะมีช่างทำงานอยู่ แล้วก็ด้านนอกนะคะ จะรีวิวไม่ได้เนื่องจากฝนตกอยู่นะคะ ก็เลย ขอรีวิวนะตรงนี้ แผงประตูนะคะ ก็จะเป็นแบบซอฟต์ทัชค่ะ แล้วก็เย็บด้วยด้ายขาวนะคะ นี่ค่ะ แบบด้านข้างก็จะเป็น slope ลงมานิดนึงนะคะ แต่ว่าดีไซน์ได้ หรูหราลงตัวมากๆเลยค่ะ ด้านในก็จะเป็นโทนสีดำค่ะ ขอบคุณสำหรับคนที่ดูอยู่นะคะ ขอบคุณที่กดไลค์ให้ด้วย ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เสียงชัดไม่ชัดแจ้งต่ายได้เลยนะคะ เบาะนะคะก็ เป็นสีดำค่ะ แต่ว่าเล่นลายได้สวยมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ เป็นเบาะนะคะ เบาะหนังค่ะ เย็บด้วยด้ายขาว คอนโซลกลางของเรานะคะ ก็จะมีช่องเก็บของเพิ่มขึ้นนะคะ ตรงด้านข้างของ เกียร์นั่นเองค่ะ เกียร์ของเราก็จะเป็นแบบ หมุนนะคะ ปรับหมุนนะคะ แบบนี้เลย ไม่ทราบว่า ลูกค้าบางท่านก็น่าจะเคยเห็นแล้วนะคะ แล้วก็จะมี เบรกนะคะ เป็นเบรกมือแบบนี้นั่นเองค่ะ แล้วก็พร้อมกับระบบออโต้โฮนะคะ และด้านข้างนะคะ ก็จะเป็น ช่องนะคะสำหรับใส่แก้วน้ำนั่นเองค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะมีการปรับนะคะ ตัวโหมดนะคะ เห็นไหมคะ โหมดการขับขี่นะคะ เฮิร์ตนะคะ ก็คือการ ชาร์จไฟกลับนั่นเองค่ะ นี่นะคะ เกียร์ก็เล่นไม่ยากเลยนะคะ เกียร์ R ก็ตัวถอยนะคะ N ก็คือจอดปกตินะคะ D ก็เดินหน้าได้เลยค่ะ ใช้งานไม่ยากเลย ส่วนตัวปรับอากาศนะคะ ปรับ ต่างๆนะคะ ก็จะอยู่ตรงนี้เลยค่ะ ลายเป็น no back นะคะ สีดำแบบนี้เลย ตรงนี้ก็ตัดด้วยโครเมียมนั่นเอง สำหรับตัว EP นะคะ รถไฟฟ้า 100% ตัวนี้ หน้าจอนะคะ ขนาด 8 นิ้ว ไม่ทราบเห็นไหมเอ่ย แสงก็จะสะท้อนนิดนึงนะคะ แล้วก็จะมีช่องแอร์อยู่ด้านบนนะคะ 2 ช่องแล้วก็ด้านข้างนะคะ ดีไซน์ช่องแอร์ก็จะเป็นโครเมียมลงช่องแอร์ เพิ่มความหรูหราขึ้นมานะคะ แล้วก็ ตัวของคอนโซลหน้านะคะ สังเกตตรงนี้นะคะ เล่นลายแบบโครเมียม แล้วก็จะมี แบบลายเล็กๆนะคะ ให้แล้วก็ตรงนี้จะเป็นแบบ soft touch นะคะ เป็นหนัง เห็นไหมคะ เย็บด้วยด้ายขาว ค่ะ ส่วนหน้าจอนะคะ ตรงนี้มีขนาด 7 นิ้วนะคะ หน้าจอดิจิตอลของเรานะคะ แต่ว่าตรงหน้าปัดเรือนไมล์ตรงนี้ยังเป็น แบบนี้อยู่นะคะ พวงมาลัยนะคะ ฟังก์ชันการใช้งานพวงมาลัยนะคะ นี่เลยค่ะ ก็จะมีปรับลดเสียงได้นะคะ รับสายโทรเข้าโทรออกได้นะคะ แล้วก็ด้านขวาก็ ไว้ปรับนะคะ ช่วงหน้าจอคอนโซลหน้านั่นเอง จอขนาด 8 นิ้วนี่นะคะ ก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธ USB ได้นะคะ Apple CarPlay นะคะ เชื่อมต่อได้เลยค่ะ เดี๋ยวไปดูข้างหลังกัน ลืมแนะนำตรงนี้นะคะ ของเราเป็น Push Start ค่ะ Push Start นะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น ปรับกระจกมองข้างนั่นเองค่ะ ซ้ายขวานะคะ แล้วก็พับกระจกลง นี่ค่ะ ถ้าคนที่ดูรีวิวกระต่ายอยู่แล้วนะคะ จะรู้ว่ารถมันจะเป็นสไตล์ยุโรปนะคะ ก็ไฟเลี้ยวจะอยู่ด้านซ้ายนะคะ ที่ปัดน้ำฝนจะอยู่ด้านขวา ด้านหลังนะคะ EP วันนี้กล้องไม่โฟกัสเลย แสงไม่พอนะคะ กล้องไม่โฟกัสแต่ว่า ก็ยังพอได้อยู่ มองจากข้างหลังนะคะ ที่เรามองเข้าไปนะคะ จะเห็นว่าภายในดูกว้างแล้วก็โล่งมากๆเลยนะคะสำหรับ EP นั่งสบายมากค่ะสำหรับตัวนี้ แล้วก็ดูนะคะหรูหรามาก เพราะว่าตัวของเบาะสีดำนะคะ ตัดด้วยการเย็บด้วยด้ายขาว คือสวยมากเลยค่ะตัวนี้ เห็นไหมคะ เห็นลายเบาะไหมคะ ลายเบาะสวยมากเลยนะคะ ตัวนี้เราขายนะคะ เป็นรถ test drive นะคะ เราขาย มีประกันให้ด้วยค่ะ ประกันภัยชั้นหนึ่ง แล้วก็ข้างหลังนะคะ ก็จะมีที่วางแก้ว ที่วางแก้วก็ให้2ช่องนะคะ นี่ แล้วก็ข้างหลัง ตรงนี้นะคะ ก็จะมีช่องวางของนะคะ เล็กน้อยให้ ข้างหลังของเบาะนะคะ ก็จะมีช่องใส่สัมภาระให้ทั้งสองฝั่งเลย นี่ค่ะ มองจากข้างหลังไปข้างหน้านะคะ อยากบอกว่าค่อนข้างกว้างมากๆเลย แล้วก็ ตัวนี้ข้างบนนะคะ จะเป็นสีครีมนะคะทำให้รถของเราไม่มืดทึบและดูแคบค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปดู ช่วงข้างหลังกันอีก เบาะของเรานะคะมี ISOFIX ด้วยนะคะ ทั้งสองฝั่งเลย แล้วก็จะมีตัวล็อกเด็กด้วยนะคะ MG ก็จะมีระบบ safety ให้นะคะ ต่างๆให้นะคะ ข้างหลังนะคะ ไฟท้ายเป็นแบบ LED นะคะ ไฟเบรกดวงที่ 3 ก็แบบ LED นะคะ ตัวนี้ค่ะ มีกล้องมองหลังให้นะคะ กล้องมองหลังจะอยู่ใต้โลโก้นะคะ เช่นเคย และตัวไหนของรถ จะมีโลโก้บอกนะคะ ว่าตัวนี้คืออะไร ตัวนี้คือ MG EP นั่นเองค่ะ แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์ข้างหลังให้นะคะ 3 จุด ด้านท้ายนะคะ ตกแต่งแบบนี้เลย เรามาเปิดกันนะคะ ตัวเปิดนะคะ จะอยู่ข้างล่างของโลโก้นั่นเองค่ะ เพียงแค่กดเท่านั้นเองนะคะ ยกขึ้นค่ะ ฝาท้ายก็เปิดขึ้นนะคะ แบบนี้เลย ใครที่สนใจ รถนะคะ สวยๆ ระดับผู้บริหารนะคะ ก็เชิญเป็น MG EP ได้เลยค่ะ ข้างหลังนะคะ ก็จะมีไฟนะคะ เพื่อส่องสว่าง เวลาหาของกลางคืนนะคะ หรือ มุมอับมืดๆ แบบที่แต่อยู่อย่างนี้นะคะ ในโรงซ่อมอย่างนี้นะคะ ก็จะมีตัวไฟให้ด้วย แล้วก็ที่เราเห็นตัวนี้ก็คือเป็นม่านบังสัมภาระนะคะ เราก็สามารถถอดออกได้เช่นกันนะคะ ถ้าเกิดเราไม่อยากใช้งาน เพราะว่าเบาะของเราอะค่ะ พับลงไปได้เนาะ แต่ถ้าเกิดเรามีของเยอะๆ เราไม่อยาก ให้ใครเห็นนะคะ เราสามารถดึงมาบังสัมภาระเราได้นะคะ เวลาปิดฝาท้ายลงนะคะ จะไม่มีใครสามารถมองเห็นสิ่งของที่อยู่ในรถของเราได้เลยค่ะ แล้ว ก็ช่วยเพิ่มความปลอดภัยให้เราด้วยเนาะ ตัวนี้ ก็จะมีตัวพรม MG ให้ไปด้วยนะคะ ตัวนี้ก็เป็น กระเป๋า MG แล้วก็ตรงนี้จะเก็บของได้นะคะ เพื่อที่ของมันจะได้ไม่ไหลมารวมกันนะคะ สิ่งของเนาะ นี่ค่ะ ด้านล่างเดี๋ยวเรามาดูกัน ห้องโดยสารข้างหลังเก็บสัมภาระค่อนข้างลึกนะคะ แล้วก็กว้างมากๆเลยนะคะ จากตัวนี้ค่ะ ข้างล่างก็จะเป็นชุดปะยางนะคะให้ นี่ค่ะ ชุดปะยางเรามีให้นะคะ กล้องอาจจะหมุนๆหน่อยนะคะ ถ่ายคนเดียวก็จะทุลักทุเลหน่อย นี่ ปิดนะคะ นี่ค่ะ MG EP นะคะ ตัวนี้ขายค่ะ 988,000 บาทนะคะ อยากทราบส่วนลดเท่าไหร่นะคะ ทักมาถามกันนะคะ แล้วก็มีดอกเบี้ยพิเศษให้ด้วย แต่มองจากด้านข้างนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ คันนี้ดูหรูหรามากเลยนะคะ ราคาไม่ถึงล้านจับต้องได้ค่ะตัวนี้ เนี่ยค่ะ แต่ชอบเบาะมากๆเลย ถ้าลูกค้าท่านไหนสังเกตนะคะ จะเห็นว่าทรงเบาะเหมือนรถสปอร์ตเลยนะคะ มันจะมีนูนๆออกมาด้านข้างอะค่ะ แล้วตัวของเรานะคะ ก็ คือมันจะรับกับสรีระนะคะ ของทั้ง สองท่านที่นั่งด้านหน้าเลยนะคะ เพราะว่าตัวเนี้ยมันจะช่วยให้เรานั่งสบายขึ้นนะคะ ขับรถทางไกลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ คือมันนุ่มขึ้นนะคะ อยากให้ลูกค้ามาทดลอง ถ้าใครอยู่ใกล้ๆแถวๆนี้นะคะ นัดกระต่ายเข้ามาทดลองหรือสัมผัสดูก็ได้ค่ะ เบาะสวยมากๆเลย อันนี้แต่ชอบมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ รถไฟฟ้าก็กำลังมาแรงนะคะ ช่วงนี้ ถ้าท่านใดสนใจก็เชิญได้นะคะ ที่โชว์รูม จะมีทั้งแบบปลั๊กอินไฮบริดก็มีนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวดูที่ชาร์จใหม่ เนี่ยค่ะ ที่ชาร์จนะคะ ที่ชาร์จไฟฟ้าของเรา จะเป็นแท่นแบบนี้เลยนะคะ ที่เรามอบให้ลูกค้า แล้วก็ส่งวิศวกรนะคะ ไปติดตั้งให้คุณลูกค้านั่นเอง นี่เลย สวยไหมคะคันนี้ ราคาไม่ถึงล้าน ราคาอยู่ที่ 988,000 บาท แต่ถ้าเกิด ซื้อคันนี้ไปนะคะ มีส่วนลดพิเศษให้นะคะ มากกว่าปกติแน่นอน นะคะ ตัวนี้เลขไมล์อยู่ที่ 3,000 กว่าบาท เอ้ย 3,000 กว่าๆนะคะ 3,000 กว่ากิโล โดยปกติแล้วรถใหม่มือหนึ่งนะคะ ตัวนี้แต่จะให้ส่วนลดลูกค้าแค่ 10,000 บาท แต่ถ้าคุณทักเข้ามาและซื้อตัวนี้นะคะ คุณได้มากกว่าแน่นอนค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาแจ้งแคมเปญกันดีกว่า แคมเปญตัวนี้นะคะ นอกจากฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งให้แล้วนะคะ เรายังมีดอกเบี้ยพิเศษสำหรับลูกค้าที่ดาวน์ 25% นะคะ ผ่อน 4 ปี ดอกเบี้ยจะอยู่ที่ 0.99 นั่นเองค่ะ แล้วก็ อย่างถ้าเกิดลูกค้าเลือกรับเป็นเน็ตๆเลยส่วนลดนะคะ เราก็จัดให้ลูกค้าเต็มๆเลยค่ะ เท่าไหร่ เดี๋ยวแจ้งอีกทีหนึ่งนะคะ ลูกค้าต้องทักเข้ามา ทางช่องทาง แชทหรือทางช่องทางไลน์ที่กระต่ายให้นะคะ เรามีแคมเปญพิเศษให้ ของแถมนะคะ เราแถมให้เหมือนรถมือหนึ่งเลยนะคะ ลูกค้าทักเข้ามาถามที่กระต่ายได้เลยนะคะ ตัวนี้มีตัวเดียวค่ะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ ปกติแล้วรถเทสนะคะ เราก็ ไม่ได้มีขายง่ายๆเนาะ พอถึงเวลาเราก็จะเปลี่ยนไปเพราะว่า เนื่องจากว่ารถนะคะ เราขายสภาพดีนะคะ ออกจากศูนย์เลย รถเทสนะคะ จะได้ ส่วนลดเยอะกว่ารถมือหนึ่งปกติอยู่แล้วนะคะ ให้ดูอีกรอบดีกว่า แต่ว่ามันสวย แต่ชอบนะคะ ตัวนี้ เป็นรถไฟฟ้านะคะ เป็นรถเก๋ง นี่ แต่ไม่มีโอกาสได้ขาย ส่วนใหญ่แต่จะไปหนักขายเป็น ZS HS นะคะ กระบะ V80 นะคะ ที่มีได้ขาย นี่ อยากขายรถไฟฟ้า 100% มากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ชอบมากเลย มันดูสปอร์ตมากเลยนะคะ ดูหรูหรามากๆเลย สำหรับลูกค้าที่ อยากใช้ขับไปทำงานนะคะ ก็เชิญได้เลยค่ะ หรือถ้าจะเดินทางไกลๆนะคะ แนะนำ แบบเช็คช่องทางนะคะ ที่ชาร์จนะคะ ไว้ให้ดี เพราะว่า เราจะมีตัวโปรแกรมของ ระบบให้นะคะ ว่าตรงไหนมีที่ชาร์จนะคะ ใครที่ดูอยู่ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ หรือถ้าใครมาไม่ทันนะคะ ดูย้อนหลังคลิปของกระต่ายได้ค่ะ ช่วงนี้ก็หน้าฝนนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ นี่ อยากทราบข้อมูลหรือรายละเอียดนะคะ ของรถรุ่นไหนทักเข้ามาทางช่องทางเพจของกระต่ายได้เลยนะคะ กระต่ายยินดีให้คำปรึกษาฟรีค่ะ และกระต่ายเห็นลูกค้าทักเข้ามา เยอะมาก แต่จะห่วงเรื่องการจัดไฟแนนซ์ ไม่ต้องกลัวนะคะ เรื่องจัดไฟแนนซ์ตรงนี้ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของกระต่ายเองนะคะ แต่ว่าแต่จะขอข้อมูลของลูกค้าเยอะหน่อยนะคะ ว่า มีเครดิตผ่อนอะไรมาบ้างนะคะ ผ่อนดีผ่อนตรงไหม ถ้ายังไงโทรเข้ามาปรึกษาเยอะๆนะคะ วันนี้กระต่ายขอลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ